ไม่ได้พบกันสักนานเลยนะโก
เจ้าก็เหมือนกันมาถึงระบบสุริยะจักรวาลนี่เลยเหรอเนี่ยฮะ
จริงๆเชียวไม่สมที่เป็นเจ้าเลยเพียงเพื่อจะให้ได้โลกเล็กๆมาครองเท่านั้น
<laughs> ไม่ใช่เรื่องอะไรของเจ้าเลยนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งโกรธแบบนั้นสิทำอะไรมันก็ต้องมีอุปสรรคเสมอ
นี่เดี๋ยวมันน่าเจ็บใจ เจ้าพวกครอบครัวโซนที่มันคอยขัดขวางอยู่นะ
ด้วยเหตุฉะนี้ข้ามีของขวัญสำหรับเจ้า
อะไรเหรอของขวัญชิ้นนั้นอะไรกัน
เฮ้ย
เฮ้ย โถ่อะไรเนี่ยเฮ้ยนี่มันอะไรกันฮะ
ตกใจ มาฉันจะเล่าให้เจ้าฟัง
เอาเล่ามา
ในระหว่างที่พวกเรากำลังกลับจากกลุ่มดาวบริวารที่หนึ่งร้อยเจ็ดได้พบสิ่งที่มีชีวิตแปลกบนดาวบูราโดเจ้าสิ่งนี้มันจะใหญ่โตขึ้นด้วยความเข้มของออกซิเจนมันจะไม่มีปฏิกิริยาใดๆกับแสงอาทิตย์หรือแสงเลเซอร์โปรตอนเลยพวกเราจึงลองนำสิ่งที่มีชีวิตนี้มาวิจัยดู แล้วมันก็สามารถที่จะเคลื่อนย้ายไปที่ไหนก็ได้โดยการทำให้แข็งใส่ลงไปในแคปซูลซึ่งเวลานี้ก็มีเพียงหนึ่งอันเท่านั้นที่ทำสำเร็จจากความผิดพลาดหลายๆอัน
โอ้แสงเลเซอร์โปรตอนของยอดมนุษย์ทำอะไรไม่ได้จริงๆอย่างนั้นเหรอ
แน่นอนในเขตพื้นที่โปรตอนของครอบครัวโซนก็สามารถเข้าไปได้
มาเจ้าสิ่งนี้วิเศษมากเลยทีงั้นเราวิจัยพลังของมันมาใช้เป็นอาวุธของเราดีกว่านะ เอากินแล้วไปไหนเลย
เห็นบอกว่าโตขึ้นอยากเป็นนักฟุตบอลวันนี้ก็เลยไปดูเขาซ้อมฟุตบอลนะคะ
อ๋อ
โฮทารุพูดค่ะ
ขณะนี้เรดาร์กำลังจับเป้าเครื่องบินขนาดเล็กได้ดูจากเครื่องวิเคราะห์ดาวตกแล้วมีลักษณะคล้ายวัตถุแปลกปลอมเข้ามาไปที่เกิดเหตุและช่วยตรวจสอบดูด้วยนะจุดที่มันตกลงมาอยู่ที่ทิศตะวันตกเฉียงเหนือระยะทาง สามสิบห้า กิโลเมตรจากที่อยู่ปัจจุบัน ไปตรวจสอบดูด้วย
รับทราบจะรีบไปเดี๋ยวนี้ค่ะ
ดีแล้ว
หมายเลขสามสี่เราจะรับของแล้วครับ เฮ้ย
นี่
เฮ้ย อ่ะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อืมเออ
นี่ถอนหนวดนี่
บ้าเจ็บ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยอืม เออ เฮ้ยนี่
อ๋อ ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย นี่
เฮ้ยอ่ะ เฮ้ยอย่า เฮ้ย
โฮทะลุ
โซนไฟพาวเวอร์
เออ
อ่าไอตัวไหนที่ตันท้องฉัน ฮะ
เฮ้ย อ่ะ
อ่ะอ่ะ นี่ฮะ อ๋อ
โอ้ยโอ้ยสายอากาศหลุดโอ้ย
นี่ นี่
ว้าเออเออ เออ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 
อืม นี่มันคือ
เฮ้ยเจ้าพวกโง่ทั้งหลาย
โยโอ้
เฮ้ย
โอ้โอ้
ใช้ไม่ได้เลย
โอ้โอ้
เฮ้ยนี่
โอ้โอ้
แผนการพังหมด
โอ้โอ้
เฮ้ย ไอ้พวกโง่
โอ้
เฮ้ย
ไอ้ดูแบบแบบแบบ
ทีนี้จะเข้าไปรายงานท่านโกว่ายังไงโอ้ย
แบบแบบ แบบ โอ้
บ้าจริง
ด้วย
หมายเลขหนึ่ง หมายเลขหนึ่ง
ครับครับ
เจ้าตัวเล็ก
อะไรครับ
จงไปจับเจ้าตัวเล็กมา ให้มันทำของมาแลกแล้วลอบฆ่าครอบครัวโซนทั้งหมด
มาส่งมาส่งมา เฮ้ย เอาแล้วส่ง
อากิระคุง
ฮะ
ฉันต้องกลับแล้วนะ
เอองั้นเหรอ
อากิระ
ฮะ
ฟังมั้งดิ
อืม อืม
อากิระงั้นนายดูไปเถอะแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันนะ
อืม
ไปละ
บ๊ายบายนะ
อืม
อืม
เอาเร็วเร็ว รู้สึกตัวแล้วเหรอเจ้าตัวเล็ก
อืม ฮะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> เจ้าตัวเล็กดิ้นไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ ครอบครัวโซนใกล้จะถึงจุดจบอยู่แล้ว เจ้าตัวเล็กเจ้าจงทำใจเตรียมตัวไว้ได้แล้ว
ไม่มีใครกลัวแกหรอกนะไอ้เจ้ากะโลกา ไม่นะหัวมองเลย
นี่ไอ้เจ้าตัวเล็กหน่อยแน่หน่อยนี่มัน
เฮ้ยเออเออ
เออ
นี่แน่นี่ตบ
เฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
อุ้ยทรมานเด็กเหรอ
จับมันแขวนเอาไว้
ครับแขวนไว้เลย มานี่มาเทงเต้ง
อืม
แจ้งศูนย์พิทักษ์สิทธิเด็ก
รอไปเถอะ
เอ้ย เอ้ย
ปากดีนะนี่
<laughs>
เฮ้ยไปทำอะไรอ่ะเออ
ตาลอย
เออเอ้ยยังหมุนอีกโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ๊ะของเล่นตกเหรอ
จงไปซะเจ้าโรบอท
มีอะไรเหรอ โฮทารุ
เมื่อกี้รับสัญญาณฉุกเฉินจากโรบอทค่ะ
อืมคิดมากหรือเปล่า
ทำเสร็จหรือยัง
ครับ เรื่องการดัดแปลงโรบอเตอร์ไม่ผิดพลาดเลยสักครั้งเดียวครับนี่
อืม ทีนี้เราก็จะเรียกพวกมันให้มากันทั้งหมด
<laughs>
ได้เวลาออกไปลอบสังหารครอบครัวโซละ
ครับ
ไป
ครับอุ้ยดุ อืม เยอะ
赤い炎胸に飛んでゆく小さな巨人、あれは誰、空飛ぶ星よりなお速い。
เวลาที่แคปซูลสุญญากาศนั้นแตกออก สัตว์ประหลาดชูราก็จะสัมผัสกับออกซิเจนใหญ่ขึ้นมาห้าสิบเท่า ไปได้ ไป จัดการกับครอบครัวโซนให้ได้
ジョン・ジュニア、ジョン・ジュニア、ウォーウォーウォー、流星人間。流星人間ゾーン。
จงมองดูให้ดี ถิ่นกำเนิดของเจ้าที่มันจะสูญสิ้นอยู่แล้ว
เอ้ย
คิดไม่ถึงเลยว่ามันจะเร็วขนาดนี้นะ
เอ้ย
<laughs> เอาละ จงแจ้งให้พวกมันรู้จะได้สังหารมันทั้งครอบครัวเลย
ทำไมต้องจิกหัวด้วยเล่า
เฮ้ยอย่าบ่นเฮ้ย
กาโลกาใช้จรวดจากปืนไรเฟิลส่งหนังสือท้าทาย อืม อืม ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจไว้ด้วย อืม
หรือว่า
อะไรคะ
เราอาจจะต้องมาจบลง ด้วยการเสียสละก็เป็นได้
ว้าช่วยด้วย
อ่า ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยครับ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยขอรับอุ้ย
ช่วยด้วยโอ้
โอ้ยโอ้ย
ยตามมาติดติด
โอ้
อ้าเออไม่ต้องช่วยแล้ว
ย โอ้โอ้โอ้ โอ้
อ้า อะไรในโจรปล้นเหมืองอะ
โอ้โอ้
อืม
อืม อ้า
<laughs> เคลียร์พื้นที่เรียบร้อย
ครับ
รีบเร็วๆเข้า
ค่ะ
ผมเองครับ
อืม เอาเราไปกันเถอะไป
ครับ ไปไป ไปเถอะ
อากิระ
เข้าใจนะหมายเลขเจ็ด ไม่ว่าจะมาทางไหนอย่าให้ผิดพลาดได้ หมายเลขหนึ่งโจมตีไปยังสิ่งของที่สำคัญ
ครับ
ให้แคปซูลกระจุยสัตว์ประหลาดที่อยู่ภายในมันจะได้ออกมาอาละวาดยังไงล่ะรู้ไหม
ครับ รู้ครับ
สำหรับเจ้า
อืม
สำหรับเจ้าและพวกอีกในไม่ช้านี้ล่ะ <laughs>
ฮะ
ไม่ใช่ครับ
อะไรนะ เฮ้ยเจ้าโง่
อากิระปลอดภัยดีเหรอ ฉันรู้สถานที่อยู่ของพวกเจ้าหมดแล้ว
เฮ้ยแก
แสงสะท้อนของดาวสันติภาพใช้อากาศเป็นปริซึม ทำให้เกิดภาพลวงตาของครอบครัวโซน กาลาโกจึงเล็งไปยังภาพลวง
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันอยู่ไหนเนี่ย มันอยู่ที่ไหน
เอ้ย ไม่ทราบครับ งงครับ
เฮ้ย
เป็นงงครับ
ฮะ แกนำแคปซูลมาด้วยหรือเปล่าว่าไง ยกเลิก ขอเปลี่ยนแปลงสถานที่ใหม่หันหน้าก็หาดวงอาทิตย์แล้วเลี้ยวมาทางซ้ายเก้าสิบองศา จะเออเออก็ได้ เฮ้ย
มันทำให้เรางงไปหมด <laughs> มันน่าเจ็บใจนะ
<laughs> เอาจงวางแคปซูลลงแล้วขึ้นรถไป แล้วก็พาเจ้าเด็กน้อยกลับไปได้ กลับไป
พี่คม
อากิระวิ่งได้ไหม
ครับ
อ่ะไป หือ
เฮ้ย ทำไมเป็นแบบนั้น
อากิระ
อากิระ
อ่ะ
อ๋อ
เป็นไงลูก
เร็วเร็วเร็วหลบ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 
เร็วเข้าเร็วเร็วเร็ว
ครับซ่อนไฟ
โอนไป
เอา
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้มันเป็นของเราเป็นของเรา นี่เฮ้ยอ่ะ สัตว์ประหลาดยูรา
อ๋อ
ไม่น่าเลย
สัตว์ประหลาดนี่นะ
ลึกลับมากนึกไม่ถึงว่าจะเป็นแคปซูลสัตว์ประหลาดนะเนี่ย
ไฟเตอร์กระโดดลงไปด้วยตัวเองเพื่อช่วยพวกผมครับ